ผู้คนจุดธูปแม่น เพิ่นมาแล้วบาดนี้ครับพี่ครับตอนนี้คือผู้ จุดมาตลอด
ครับ
4งวด
ช่วงนี้ครับช่วงนี้รถ
เข้ามาตลอด
เดินทางเดินในเลนเดียว
เลขธูปนะครับเนาะ ครับเหลืออีกน้อยหนึ่งครับ สาธุ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะวันที่ 25 กันยายน 2567 นะคะแอดเนาะค่ะก็เดินทางมาที่จอมปลวกคล้ายปู่เสนะคะ มา ตามแนวทางเนาะค่ะ ฝาก FC นะคะ เพิ่นเนาะค่ะให้โชคนะคะถูกมา 4 งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 5 นะคะสำหรับ จอมปลวกนะคะปู่เสเนาะค่ะอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เพิ่นก็จะเริ่มพิธีบ่าย 3:09 นาทีนะคะ FC บรรยากาศวันนี้นะคะคน เดินทางมาหลายค่ะเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะลูกศิษย์ลูกหานะคะที่เพิ่น ศรัทธาเนาะค่ะมากราบไหว้ขอพรนะคะเพิ่นก็ได้โชคกันหลายเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะจุดได้173นะคะหลายๆคนกลับไปตัดเนาะค่ะ1771 1331แล้วก็7337เพิ่นก็จะได้โชคกันหลายนะคะสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่4นะคะสำหรับงวดนี้จะเป็นงวดที่5เนาะค่ะเมื่อนี้ก็คนหลั่งไหลมาหลายนะคะมาหลายคักเนาะค่ะ พิธีจะเริ่มตอนบ่าย 3นะคะบ่าย 3:09 นาทีเนาะค่ะ
นะครับ เอาครับพ่อแม่พี่น้องที่มีตู้ในมือนะครับเด้ออยากมาร่วมเสี่ยงทายกะเรียนเชิญเลยนะครับ เอาที่มีท่านนะครับอยู่ทางร้านพิลาร้านหมองที่เพิ่นขายเสือท่ารุ่นซีไปนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่เอาอยากเอาเลขด้วยทูปมาร่วมนะครับก็มาร่วมเสี่ยงทายเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะอาศัยธูปจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อไม่ได้ใช้ธูปของเพิ่นเองนะครับเอาทุนน้ำพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเสี่ยงทายนะครับ เอา ผู้ที่อยากร่วมเอาทูบมากัน มาร่วมกันเลยนะครับเพื่อที่
อ๋อ
มองเป็นขายกองเข่าเลยนะครับบางทีมีเจ้าของบางถือถูกอยู่ถือจะถือผ้านอยู่นะครับ
ธูปนี่ ผู้ใดที่มีธูปอยู่ในมานำก็สามารถเอาไปใส่ในพานได้แล้วบัดนี้ ตัวแทนเพิ่นที่จะจุดธูปเพิ่นจะไปเลือกเสี่ยงเอาเนาะ
ครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ประวัติ
ธูปแม่น เพิ่นมาแล้วบาดนี้ครับที่ครับตอนนี้คือผู้ จุดมาตลอด4งวด
ช่วงนี้ครับช่วงนี้รถ
เข้ามาตลอด
เดินทางเดินในเลนเดียวครับคือเดินมาทางนี้อย่างเดียว
เลขธูปนะครับเนาะ เป็นคุณพ่อเพิ่นที่มาจุดให้ครับที่ครับ
ออกทางแดนอย่างเดียวออกทางแดนอย่างเดียวครับโตขึ้นไม่ได้นะครับ กลับตัวขึ้นไม่ได้เพราะว่ารถติดจากนี้ไปฮอดปุ๊บครับ ปลาโค้งปลากล้วยนะครับโค้งปลากล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องจะเห็นนะครับ หมองบักคำเดือดที่คำคลองมาแต่ถึงมาถึงสะพานไงนะครับรถติดไปฮอดขึ้นนะครับพอป่านนี้ก็อาจจะฮอดได้ผ่านแล้วกับบัจักนะครับ พอผมมาถึงก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
เห็นบ่ได้ค่ะหน้าคนจุดเพิ่นบ่ให้เห็นจ้า
นะครับรถมาครับรถมาครับรถมานะครับ ขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนนะครับที่บนถนนนะครับระวังนะครับระวัง ระวังเจ็บตีนเจ้าของกันล่ะครับอย่ารถเหยียบเจ็บตีน ว่าจะมีเครื่องตัดหญ้าลงมาแต่แกมันเฉียวหัวเอา
นั่ง พี่นางเป็นหยัง
อยู่ไกลบ่เห็นดอก
พี่นางเป็นหยัง
อยู่ต่ำๆดิ บ่ พ่ออันนี้ก็จุดใช่เพิ่นรถ แล้วแต่คนอยากถ่าย
ที่ครับ เป็นเวลาอัน ที่เรารอคอยมาเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังจุดธูปจุดเทียน
เอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ในที่ครับขอให้อยู่ในความสงบแต่ก็นั่งลงครับนั่งลงนะครับ
ที่ อธิษฐานเอาน้ำกันเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาชมคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ บาทนี่
เอาเลยค่อยสไลด์เจ้าไทยออกมาให้เขาเบิ่งนำ
เอานั่งสวยๆนั่งบ่ได้บาทนี่ เอา ยกมือขึ้นน้ำเพิ่นเนี่ยครับ ซี่ครับผมยกมือขึ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ FC ครับ โอ้ยมีแห้งได้นั่งอยู่เนาะ สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ งวดนี้ให้ลูกจับถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ
นั่งบ่ได้ ขนาดไปวัดเปิดนั่ง นั่งพัก
<laughs> โอ้ FC เอ้ย
จุดแล้วนะคะ จุดแล้วจุดแล้วเดี๋ยวรอ
ฟังนี่ซ้ำนี่ฟังพุ่นที่ซ้ำไหนบัดนี้ คนที่จุดนี่ โอ้ยังใหม่อยู่ยังใหม่ โอ้ตัวที่สามแล้วครับตัวที่สามแล้วใจเย็นครับ เอาลูกวัดขึ้นหรอบ่ นี่ครับผม เตรียมตัวนะครับนะ ไม่นะครับตัวสุดท้ายครับพี่ซีครับผม ครับผม
เห็นบ่นี่ของหนูนี่
ตัวยังวันเห็นจักตัวอยู่ บ่ทันได้ใหม่หมดบ่ทันใหม่หมด เหลืออีกอยู่ครับเหลืออีกน้อยหนึ่งครับ สาธุ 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 ตรงๆครับพี่ครับผม เดี๋ยวคนจะประกาศให้ ใจเย็นๆ
เลขออกนะ4 7 4 7 8
178
นะครับ